สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ แดดจ้าๆก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็สายแล้วค่ะ ประมาณเก้าโมงนะคะ เรามาถ่ายคลิปค่ะ พาอ้วนกับแม่มาถ่ายคลิปส่งทางโครงการของเราทุกวันนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันของช้างสองแม่ลูกเชือกนี้นะคะ ถ้าใครที่ติดตามเรามาตั้งแต่ทีแรกก็จะรู้นะคะว่าคุณแม่วงเดือนแล้วก็อ้วนบุญเหลือเนี่ยทำงานอะไรนะคะ นี่นะคะคือการทำงานของเรานะคะ ก็คือการปล่อยช้างให้เป็นธรรมชาติให้กินแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องใส่โซ่ค่ะ ก็คือปล่อยให้เป็นธรรมชาติของเขาเลยค่ะ แล้วแต่เขาจะทำแล้วแต่เขาจะกินแล้วก็แล้วแต่เขาจะเดินนะคะ เราก็ไม่บังคับเขาค่ะ แต่ถ้าออกนอกลู่นอกทางก็ต้องบอกต้องสั่งนะคะ <laughs> ทำงานเสร็จก็ไปผูกไว้ที่กกหลักเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าช้างเราอยู่ในพื้นที่ชุมชนนะคะ ก็เหมือนช้างเชือกอื่นทั่วไปนะคะ แต่เวลาทำงานเราจะปล่อยให้ไม่มีโซ่แบบนี้นะคะ ก็ใช้เวลาทำงานใช้เวลาปล่อยอย่างนี้ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละค่ะนะคะ อืม กินอร่อยใหญ่เลย ตรงนี้ก็เป็นสวนหญ้าข้างหลังกกหลักของเรานะคะ หลังโรงช้างค่ะ เป็นสวนหญ้านะคะที่มันไม่มีหญ้าขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาน่าจะไถแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็เลยปล่อยช้างให้มาเดินเล่นให้มากินตรงนี้ได้นะคะ ท้องฟ้าแจ่มใส โห แซ่บบอ อร่อยใหญ่เลยนะคะ <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ เขาชอบค่ะ ชอบแบบนี้ ชอบแบบเดินชิล กินก็ได้ ไม่กินก็ได้ เล่นก็ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ คือแบบชิลๆ ไม่ต้องมาบังคับฉัน ไม่ต้องมาใส่โซ่ อันนี้ก็แม่ควานก็พูดไปเรื่อยนะคะ มามุมนี้บ้างนะคะ กินอ้อยค่ะ เพราะว่าควานไหมเขาเอาอ้อยมานะคะ แบกอ้อยมาให้บุญเหลือแล้วก็คุณแม่วงเดือนได้กินตรงนี้นะคะ ให้เขาได้มีตัวเลือกค่ะ ตัวเลือกเยอะนะคะ แล้วแต่เขาจะเลือกกินนะคะ กินตัวไหนก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ นกก็เยอะค่ะ เดี๋ยวเสียงนกเสียงอะไรไม่รู้เลยเจี้ยวจ้าวไปหมดเลยนะคะ ในตอนนี้ <laughs> ร้อนค่ะ ร้อนมากเลยตอนนี้ ร้อนสุดๆเลยนะคะ อ้วนยังติดใจอ้อยอยู่นะคะ อ้อยนี่ เมื่อวานนะคะ แม่ควานว่าจะไลฟ์สดแต่ว่าไลฟ์ไม่ได้ค่ะ ไม่มีที่ชาร์จแบตนะคะ เพราะว่าลูกสาวแม่ควานทำหักนะคะ ที่ชาร์จแบตก็เลย ไม่มีที่ชาร์จแบตค่ะ กลัวไลฟ์ได้แป๊บเดียวแล้วแบตจะหมดนะคะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยดู ไอ้อ้วนจะไปไหนนี่ เจ้าหมูอ้วนจะไปไหน คุณแม่ก็ยังกินอยู่ตรงนี้นะคะ กินสวยๆเชิดๆไปเลยนะคะ นางแบบชอบแบบนี้ชอบกินแบบนี้ค่ะ สไตล์นางนะคะ ส่วนอ้วนหนุ่ม อ้วนจะไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ ก็ปล่อยไปค่ะ ไม่ต้องตามค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปตามเองมั้งนี่ดูท่าทางนะคะ เราดูว่าแม่จะไปตามไหม ถ้าแม่ไปแล้วก็ต้องเรียกนะคะ ต้องให้ควานเรียกมานะคะ ไปแล้ว นางงามไปแล้วนางงาม <laughs> เรียกว่านางงามนะคะ เอ้ย นี่เห็นไหมคะ ควานเรียกมาอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นเป๋ๆแบบนี้นี่เวลาวิ่งไม่เป๋นะคะ เวลาเขาวิ่งหนีรถบิ๊กไบค์นี่ไม่เป๋นะ วิ่งแบบโอ้โห อันดับหนึ่งเลย อ้าว อ้วนมาทำอะไรทางนี้คะ โอ้ยโผล่มาทางนี้ตกใจหมดเลย เดินทีนี่พื้นสั่นไปหมดเลยนะนี่อ้วนนี่ อ้วนเหลือนี่ ยังมากินอ้อยนะ ยังติดใจอ้อยอยู่เลยนะคะ มันแซ่บ <laughs> ดูแม่นางก็ยังอยู่นู่นนะคะ เขากินอาหารเสริมนี่ได้เยอะมากเลยนะคะ วันนี้ก็แม่ควานก็ให้กินนะคะ ไม่คายเลยค่ะ อาหารเสริมแบบ อืม เยี่ยมยอดมาก กินไปค่ะ จะได้มีแรงเนาะ จะได้มีแรงทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะมีแรงขึ้นแล้วนะคะ ร่างกายก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ ส่วนเรื่องความอ้วนก็ต้องใช้เวลาค่ะ อาหารพวกผลไม้เราก็ไม่ได้มีมาเสริมตลอดเวลานะคะ เพราะว่าจะให้ควานซื้ออย่างเดียวก็ไม่ใช่เนาะ ก็เราก็ต้อง อืม ถ้ามีคนสนับสนุนอย่างเช่นเจ้าของช้างเขาก็เอามาให้กินนะคะ แต่เขาก็เอามาให้กินในแบบอะไรอะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ในส่วนของควานช้างเองเนี่ยถ้าเอามาให้กินก็เอามาให้กินได้ค่ะ แต่มันไม่ได้ปริมาณที่เยอะเนาะ นั่นแหละค่ะ แม่ควานถึงบอกว่าต้องใช้เวลาค่ะ ถ้าจะให้อ้วนเลยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรื่องอาหารการกินเรามันไม่ มันไม่เยอะแยะขนาดนั้นนะคะ หมายถึงว่าอาหารเสริมอย่างอื่นนะคะ พวกผลไม้นะคะ แต่ว่าเรื่องหญ้าเรื่องอ้อยอย่างเงี้ยเรามีครบค่ะ เรามีแบบมีให้เขากินอยู่นะคะ วันนี้ก็เราก็ไปฟันอ้อยมาให้คุณนายวงเดือนกินนะคะ ไปกับควานไม้สองคนนะคะ ไปฟันอีกหมู่บ้านนึงค่ะ ข้ามไปอีกสองหมู่บ้านนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เราไปฟันตั้งแต่เช้าเลย ตอนเช้านี้ก็ช่วงเช้าว่าจะไลฟ์สดก็ไลฟ์ไม่ได้อีกนะคะ มันไม่ ไม่เอื้ออำนวยค่ะ ทั้งเรื่องโทรศัพท์ เรื่องที่ชาร์จ เรื่องอะไรต่ออะไรนะคะ ก็เลยได้อัดคลิปมาให้ชมกันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนเย็นนะคะว่าจะได้ไลฟ์สดไหมนะคะ ยังไม่อยากรับปากไว้นะคะ เดี๋ยวจะเสียคำพูดนะคะ <laughs> ดูดาก ถ่ายแต่ดากนะคะ หันแต่ดากให้ไงคะ นางไม่หันหน้ามาแล้ว อ้วนก็ไม่หันหน้ามาด้วยนะคะ นี่ ถ่ายตรงนี้เลย เห็นไหม หันหน้ามาแล้วค่ะ เห็นความสวยของนางไหม คุณแม่วงเดือน เดินมาหาเราแล้ว เราก็ต้องค่อยๆถอยนะคะ ถอยเร็วไม่ได้ เดี๋ยวจะหงายหลัง <laughs> ตามมาด้วยลูกชายสุดขี้ดื้อนะคะ อ้วนเหลือของเรา หืม เดินแบบสปีดมากเลยนะคะ เอาแยกกันนะคะ ลูกไปทางแม่ไปทางนะคะ คุณแม่วงเดือนนางแบบหน้าตานางสดชื่นแจ่มใสนะคะ อารมณ์ดีไปไหนก็มีลูกไปด้วย จะกินจะนอนก็ได้เห็นหน้าลูกนะคะ นางก็มีความปลื้มปิติใจนะคะ <laughs> ยาใจของนางนะคะ ก็คืออ้วนนะคะ นางก็สดชื่นแจ่มใสขึ้นนะคะ ไม่โศกเศร้านะ ผิวพรรณก็ดีขึ้นนะคะ กินอาหารก็ดีขึ้นค่ะ ร่างกายก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นแล้วนะคะ พูดมากไหมวันนี้เหมือนจะพูดมากเนาะ ทุ่งหญ้าเขียวชจีเลยนะคะ ท้องฟ้าก็ อืม ฟ้าเลยนะคะ ฟ้าขาวเลยค่ะ ปล่อยให้เขาเดินไปนะคะ นี่เขาดูแถวนี้แหละค่ะ เขาไม่ไปไหนไกลหรอก แต่ถ้าเขาข้ามเขตไปเกิน ไปไกลเกิน แล้วก็ควานเขาก็จะเรียกมานะคะ ดูปีนไปอีกแล้วหนู ไอ้พุงใหญ่ไปแล้วพุงใหญ่ รถถังนะคะ เจ้ารถถัง ดื้อดื้อนะคะ ไม่รู้ดื้อได้ใครนะคะ ดื้อได้แม่หรือเปล่า ดื้อได้พ่อมั้ง พ่อเด็กชายบุญเหลือก็ดื้อนะคะ ประวัติพลายเบียร์นี่ไม่ธรรมดานะคะ <laughs> ตอนนี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ พลายเบียร์นะคะ แต่ก่อนก็อยู่หมู่บ้านช้างของเรานี่แหละค่ะ จนได้กับมีลูกกับคุณแม่วงเดือนนี่แหละค่ะ เป็นเจ้ารถถังนี่นะคะ แล้วก็ไปไปมามาก็ได้ไปอยู่เชียงใหม่อะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะ เป็นไปยังไงก็ไม่รู้ อันนี้ควานไม้ถ่ายงานเสร็จแล้วค่ะ กำลังเก็บอ้อยนะคะ เอามาให้กินก็กินนิดๆหน่อยๆนะคะ อยากเดินมากกว่าเนาะ ก็ทำงานของเราก็เสร็จแล้ว แล้วก็จะพาเขาไปผูกไว้ที่กกหลักนะคะ เย้ ฉันจะไม่ร้อนแล้ว <laughs> ไม่ได้ขี้เกียจนะคะ ก็เขากิจวัตรประจำวันเขาแบบนี้เนาะ อ้วนไปทางนู้นนะคะ แม่วงเดือนก็ไปทางอีกทางนึงนะคะ แยกกันไปค่ะ เอ้า แม่ควานจะไปทางไหนล่ะทีนี้ เดี๋ยวแม่ควานก็จะ นี่แหละค่ะ ไปตามทางนี่แหละค่ะ ตามทางป่าหญ้านี่แหละค่ะ เดินไปเลยนะคะ เพราะว่าสวนหญ้านี้ไม่ค่อยสูงนะคะ เดินไปได้ เดี๋ยวเราแม่ควานเดินไปทางนี้เลยแล้วกันนะคะ ไปเลย แหวกทางไปเลยค่ะ <laughs> <laughs> แหวกไปเลยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กดเยอะๆเลยนะคะ แม่ควานก็แชร์ทุกวันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ให้ควานด้วย ให้ช้างด้วยนะคะ นู่นมาแล้วคุณแม่วงเดือนนะคะ เดี๋ยวเอาไปผูกไว้ที่กกหลักค่ะ แล้วก็โยนหญ้าโยนอ้อยให้เขากิน แล้วควานก็แยกย้ายกลับไปกินข้าวกันนะคะ มาดูเขาอีกทีก็น่าจะตอนเที่ยงค่ะ มาเอาน้ำให้เขากินนะคะ ยังไงวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ